มือนิเสียออกไปซองเบิ้งเฮือนใหม่เอือยเนาะพี่น้องใช่ไหมพี่น้องไปเบิ้งเลยบ่อนที่เปิลมักไปถ่ายคลิปตลอดที่ว่าอยู่เฮือนตูปน้อยเนาะบัดน,นี้เพิลก็ได้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วพี่น้องจาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบสุสุขสุขคนที่รับชมส่องอาทิตย์ภากินพาเที่ยวทาง YouTube าเฮาเนาะเฮ็ดไก่สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเดือนหน้านี่ก็สิขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นก็นกนเลยสิไปซองเบื้องพะวะ่าบ่ได้ไปตั้งแต่ช่วงวิทยามผลผุแหละช่วงอันเพิลไปถ่ายคลิป ไปกินตาอยู่น้องหล,ล้วก็เป็นวันเกิดของลูกเพิ่นเหมือนนะกดไปเลยเนาะเหมือนนี่ก็เลยถือโอกาสต,าตัวเองกะว่างแล้วก็สิบไปซ่งเบื้องพี่น้องกะซื้อกาเพนุ่มไปผาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหมากกินกราเพนุ่มแห้งเอื่อยเพิ่นนะเพิ่นก็เลยซื้อไปผาเพิ่นเนาะอันนี้กะภาบรรยากาศทางมาทางมานาเพิ่นนี่ก็ได้มาหอเอเลยเนาะพี่น้องกะดีใจน้ำเพิ่์นพี่น้องเพราะเพิ่อนอยู่ตู้นี่พุทธิปีหนึ่งงามลมลมงามพนกะยู่ในกระตู้น้อยเนาะพนหัวกบพากันนอนกับลูกกันงานเพิ่นกะได กำลังบัไดใหญ่เราผู้ที่เป็นตาหักต่อออกดึงเนกระไรพี่น้องเลยอันนี้เป็น่อวใหญเพิ่นเนาะเพิ่นกะเลี้ยงม้าล่หลายพี่น้องทั้งม้าทางแมวเป็นรอหมักพอได้โตมาเพิ่นนะเดี๋ยวเป็นสิพาเขาไปเบ่งทางในเนาะตัวนี้กระตูที่เพิ่นอยู่ได้ปีหนึ่งปีปลายแล้วนี่พี่น้องบานนี้เพิ่นกระคอยเก็บเงินเห็ดเฮือนเพิ่นเห็ดเองเน้ะพี่น้องเฮือนเนี่ยบริจ้างสร้างเราผัวเพิ่นคอยเห็ดเนาะบานประตูเพิ่นกระสือบานประตูมือสองมาใส่พี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจคู่มือนี่ก็คือว่าเนาะพี่น้องมันหาเงินหยคะคนะะค่อยเหตุไปเป็นกระจนปีปลายจังไดเพื่อนลังนี่พี่น้องเพื่อนกับบริรังใหญ่ดอกหอนอนห้องเดียวเนาะเดี๋ยวเป็นสิบ้าพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงซีเมือนผัวเป็นเหตุเองพี่น้องกับบริยกรละเอียดปันใดนแต่คือว่าถือว่าโอเคอยู่ใส่ได้อยู่เนาะเข้ามาเบิ่งทางใน สันี่ละพี่น้องเอ้ยซัมเงินเท่านี้แหละสีอยากได้งามจะได้รู้คือคนอื่อนกะบ่ได้นะพี่น้องขอไปเบ่งในห้องนอนมีห้องนอนห,อหน้งหองนึ่งห้องน้าติดจับเพินเพินเห็ดน,นะแต่เพื่อนครัวเปินเสียเอาหมองกันตูบหน่อยที่เพินเคยอยู่เนาะเปิลกะดีใจน้าเอื่อเด้อที่เพิ่นั้นได้มีเพื่อนเทียนบ่ตตรงนาวอีกแล้วน้พี่น้องแต่เก่ายังว่าเปินอยู่ตูบตัวนั้นตูบหน่อยนะกะสําเร็จไปแล้วเนาะ ่วนเจ้าของนี้ยังบุทันด้มีหอยกุกเซวพี่น้องผ่าบรรยากาศเฮือนใหม่เพิ่นเดี่ยวมือขึ้นเฮือนเปิดสีมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องบ่งเน,อนอง้อคลิปกัสิมีประมาณตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาบึงแบก,ก่อนจังกับเนอ้อถ่ายคลิปนี้เป็นขอฝากพี่น,อนอ้อยเด้อกดไลค์กดแชร์เพืเ่อเป็นกำลังใจเฮาดีเฮ็ดคลิปรั้ง่ตไปเนาะคลิปอะพอกันใหม่พี่นอ้องคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย